ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงเวลา สิบนาฬิกานะครับท่านจุติไกรฤกษ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับได้ลงพื้นที่ ที่ศูนย์พักคอยนำผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พื้นที่เขตคลองเตยวัดสะพานกรุงเทพ นะครับเพื่อเป็นการพบปะให้กำลังใจเครือข่ายกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับแล้วก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สองร้อย ชุดนะครับเวชภัณฑ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้แทนศูนย์เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ แล้วก็มีคุณอนุกูลปีดแก้วนะครับรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านโชคชัยวิเชียรชัยยะรองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพม โทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ช่วยกันลงพื้นที่บูรณาการความช่วยเหลือร่วมกันนะครับ ท่านรัฐมนตรีจุติบอกว่าวันนี้หน่วยงานของรัฐบาลและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มาช่วยกันระดมการดูแลในเขตกรุงเทพ โดยต้องการให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่ารัฐบาลนั้นตั้งใจและไม่ประมาท ลงพื้นที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนได้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากวัดสะพานโดยท่านเจ้าวาดและตัวแทนชุมชนเป็นอย่างดีก็จะเห็นว่าภาคประชาชนนั้นได้นำความช่วยเหลือมาสนับสนุนกันอย่างเต็มที่แล้วก็ได้มีการมอบให้รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รองอธิบดีนะครับมาร่วมกันทำงานกับตัวแทนจากกระทรวงสาธารณสุขเพื่อช่วยเหลือประชาชนนอกจากชุมชนแห่งนี้แล้วก็ยังมีชุมชนอื่นนะครับที่ต้องเข้าไปดูแลและขอให้มั่นใจว่าได้ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ มีการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่แห่งนี้แล้วก็จะต้องพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งต่อไปนะครับเอาฟังท่านรัฐมนตรีดูนะฮะ
ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายนะครับว่าให้ หน่วยงานของรัฐบาลและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงพม มาช่วยกันระดมในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งในคำสั่งแต่งตั้งของท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็มีปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เข้ามาดูแลในกทมด้วยนะครับ ต้องการให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่า รัฐบาลตั้งใจ แล้วก็ไม่ประมาทนะครับ ลงพื้นที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ พี่น้องประชาชนนั้นได้ปลอดภัยนะครับ จากโรคระบาด
ท่านจุติไกรฤกษ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับได้บอกอีกนะฮะว่าก็เห็นว่าประชาชนนั้นมีความพอใจและก็มั่นใจกับความปลอดภัยในสุขภาพอนามัยและการบริการที่ดีขึ้น ซึ่งการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามก็ทำให้ทุกคนแบ่งหน้าที่กัน นะครับแล้วก็อยากให้ประชาชนเข้าใจว่าปัญหาที่เคยติดขัดในช่วงแรกได้รับการแก้ไขแล้วซึ่งต้องขอบคุณหน่วยงาน ด่านหน้านะครับแพทย์พยาบาลทหารตำรวจอพมของชุมชนนะครับที่ทำให้ปัญหาต่างๆผ่านไปได้ด้วยดี ในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ทำหน้าที่เป็นตัวเสริม มีความใกล้ชิดกับชุมชนอยู่แล้วเพราะว่าทำงานกับชุมชนมานานและมีองค์กรที่เข้าใจสามารถสื่อสารกับประชาชนได้รวดเร็วในเรื่องของการรักษาพยาบาลและอนามัยที่เป็นหน้าที่ของแพทย์โดยจะคอยประสานให้ความช่วยเหลืออยู่ข้างหลังกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็มอบหมายและกำชับให้ดูแลประชาชนอย่างดีที่สุดและขอให้ประชาชนมีความมั่นใจในสิ่งที่รัฐบาลนั้นดำเนินการในขณะนี้นะครับ